และเธอชื่ออะไรล่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเคเมนไทน์ค่ะ อ่า เด็กดีมากเลย เคเมนไทน์เนี่ย น่าจะเป็นคนกระตือรือร้นมาก ไปไปที่ไปกันเถอะ โอ้พระเจ้า อ่า เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรของนายเนี่ย ฉันตกใจเธอมาก เหมือนเธอจะติดเชื้อ อืม ไม่ใช่ค่ะ หนูโดนหมากัดค่ะ อ้าว แหม ดูดีๆก่อนสินาย เคเมนไทน์เขาพูดจริงๆ ไม่ ฉันไม่เชื่อนะ ถ้าเกิดเธอติดเชื้อจริงๆนี่ จำไม่ไม่ได้เหรอ ว่าต้องทำยังไงอ่ะ หนู หนูไม่ได้ติดเชื้อ หนูโดนหมากัด นี่ถ้าเธอติดเชื้อแล้วก็ฉันจะไม่เอาเธอเข้าบ้านแน่นอน เชื่อเขาเร็วๆ ลุก เอานะ ไม่จริงค่ะ ก็ได้ เดี๋ยวเราจะสังเกตดูดีๆก่อน โอ้โว้โว้ทำอะไรของนายเนี่ย ถ้าติดเชื้อจริงๆ ฉันไม่เอาเข้าทันทีเลยนะ โอ้ เห็นไหมคะ นี่อย่ามาอ้างเลยนะ ฉันถ้าฉันอาจจะนึก อืม รอยแผลขนาดเนี้ยน่าจะโดนหมากัดอะไร และหมามันวิ่งไปไหนล่ะ และทำไมมันต้องทำอย่างนี้ อะไรของนายเนี่ยเพชร ฉันกำลังซีเรียสอยู่ ฉันรู้เมื่อไหร่บิลลี่เธอจะมารักษา เธอ เขาเขาวิ่งหนีไปแล้วค่ะ ถ้าหมามันวิ่งมากัดเธอทำไมมันต้องหนีเข้าไปในป่าด้วย เพราะว่ามันต้องการอาหารของฉันน่ะ ไม่ทำไมไม่ให้เหรอว่าเธอไม่สบายใช่ไหม เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆ เคลเมนไทน์ ใช่ค่ะ โอเค พูดกับเราได้อยู่ไหม ต้องมองตรงตาฉัน ค่ะ อืม เอาล่ะเทเมไทน์ เดี๋ยวก็หายดีแล้วแหละ ไม่ต้องซีเรียส แน่ใจนะว่าจะหายดีอ่ะ เออ ฉันรู้หรอกหน้า ถ้ามันเป็นเรื่องหลอกลวงเนี่ยมันก็แปลกแล้ว ปะ เธอทราบใช่ไหมว่าเธอไม่ได้โดนซอมบี้กัดน่ะ ดูดีๆก่อนสิลูก นายคิดมากไปแล้ว ตาบอดสีหรือไงเนี่ย นิกน่าจะไม่ชอบอะไรที่พอใจเลย อย่าเพิ่งไปนึกถึงไอ้นั่นเลย เออ ขอโทษที ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปกลับบ้านดีกว่า เป็นไงบ้างเคเมนไทน์ เธอเหนื่อยไหม หนูไม่เหนื่อยค่ะ หนูสบายดีค่ะ